เคยสงสัยหรือไม่ว่า Data Center ของท่านใช้พลังงานมีประสิทธิภาพแค่ไหน คุ้มค่าเพียงใด คำถามนี้ตอบได้หากเรารู้ค่า PUE ของ Data Center PUE คืออะไร PUE หรือ Power Usage Effectiveness คือตัวชี้วัดประสิทธิภาพการใช้พลังงานของ Data Center ถูกนำมาใช้ตั้งแต่ปี 2006 โดย Green Grid ผู้ออกมาตรฐาน ASHRAE ทำไมถึงต้องรู้ค่า PUE หากไม่รู้ค่า PUE เปรียบเสมือนท่านขับรถ แต่ไม่รู้ว่ารถกินน้ำมันในอัตราเท่าใด ดังนั้นการวัด PUE ใน Data Center จึงสำคัญมาก ค่า PUE คำนวณมาจากอะไร PUE คิดจากอัตราส่วนระหว่างค่าพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดที่ใช้ในศูนย์คอมพิวเตอร์ กับค่าพลังงานไฟฟ้าของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ค่า PUE ควรมีค่าเท่าใดจึงจะเหมาะสม ค่า PUE จะมีค่ามากกว่า 1 เสมอ โดยค่า PUE เท่ากับ 1.2 จะหมายถึง Data Center มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานสูงมาก ค่า PUE เท่ากับ 1.5 หมายถึง Data Center มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานสูง ค่า PUE เท่ากับ 2.0 หมายถึง Data Center มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน ค่า PUE เท่ากับ 2.5 หมายถึง Data Center ไม่มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน และค่า PUE มากกว่า 3.0 หมายถึง Data Center ไม่มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานเป็นอย่างมาก การวัด PUE สามารถแบ่งได้ 3 ระดับตามมาตรฐาน ASHRAE ดังนี้ PUE Level 1 จะเป็นการวัดพลังงานไฟฟ้าของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ UPS โดยการวัด PUE Level 1 จะไม่ต้องติดตั้งมิเตอร์เพิ่ม เนื่องจาก UPS สามารถอ่านค่าพลังงานไฟฟ้าได้อยู่แล้ว แต่ Output UPS ต้องจ่ายไปยังอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เท่านั้น จึงจะวัดค่าได้ถูกต้อง PUE Level 2 จะเป็นการวัดพลังงานไฟฟ้าของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ตู้ PDU PUE Level 2 จะได้ความแม่นยำในการวัด PUE สูงกว่าแบบ Level 1 การวัด PUE Level 2 ต้องติดตั้งมิเตอร์เพิ่ม ทำให้มีค่าใช้จ่ายมากกว่าแบบ Level 1 นอกจากนี้การวัดแบบ Level 2 ให้แม่นยำ ต้องไม่มีโหลดไฟฟ้าอื่น ๆ มาใช้ไฟฟ้าร่วมกับวงจรที่ทำการติดตั้งมิเตอร์ PUE Level 3 จะเป็นการวัดพลังงานไฟฟ้าของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ขาเข้าของอุปกรณ์ การวัด PUE Level 3 จะได้ความแม่นยำสูงสุด เนื่องจากจะเป็นการวัดเพียงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างเดียว การวัด PUE Level 3 จะใช้มิเตอร์จำนวนมากกว่าแบบ Level 1 และ Level 2 ทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงกว่า ไซเทมได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องมือวัด PUE ให้แก่ศูนย์คอมพิวเตอร์ที่ให้บริการ ทั้งแบบ Level 2 และ 3 เพื่อใช้เป็นองค์ประกอบในการปรับปรุงศูนย์คอมพิวเตอร์ของลูกค้า ให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และประหยัดพลังงานไฟฟ้ามากขึ้น